วันนี้สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Hungry Now นะคะแอปพลิเคชันของเราค่ะ วันนี้คุณสามารถโหลดได้ง่ายๆนะคะโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย พร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษนะคะนะสั่งอาหารแบบสบายๆ รวมไปถึงค่ะอาหารและเครื่องดื่มนะคะมากกว่า สองร้อย ร้านค้าด้วยกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะสำหรับการโหลดแอปพลิเคชันของ Hungry Now ง่ายเร็วและปลอดภัย เน้นย้ำเลยนะคะว่าสำหรับในส่วนของ Hungry Now ค่ะ แอปพลิเคชันของเราฟรีโมงเช้านะคะจนถึงเที่ยงคืนด้วยกันเรียกได้ว่าวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นความสะดวกในรูปแบบใดไลฟ์สไตล์นะคะสำหรับในส่วนของการสั่งอาหารของคุณนั้นนะคะชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารไทยนะคะรวมไปถึงอาหารจีนนะคะหรือจะเป็นอาหารนานาชาติต่างๆนะคะเรียนเชิญค่ะ แอปของเราครอบคลุมทุกพื้นที่ในพัทยาเรียกได้ว่าประชาสัมพันธ์ค่ะกับความนะคะ Hungry Now แอปพลิเคชันยังจะมีส่วนลดให้กับคุณลูกค้านะคะมากกว่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้เร็วปลอดภัยและที่สำคัญค่ะคุณยากว่าถึง สองร้อย ล้านค้าด้วยกันและนอกจากนั้นนะคะเรายังจะมีให้กับคุณลูกค้าแล้วส่งฟรี ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะของเสียงประชาสัมพันธ์นะคะสนใจอย่าลืมค่ะวันนี้คุณสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ง่ายๆพร้อมกับนะคะรับของรางวัลด้วยที่บูธจากมากมายไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะกว่าถึงนะคะสองร้อยบาทโทรศัพท์มือถือนะคะส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุณลูกค้าที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ค่ะสนใจโหลดแอปพลิเคชันของ Hungry Now นะคะสำหรับแอปสั่งอาหารของเรานะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายยูโชว์เทเลโฟนต้องการโหลดนะคะแอปสั่งอาหารที่สวัสดีค่ะคุณพี่คะโหลดแอปฟรีรับของฟรี
กล้องงานก่อนครับกล้องงานก่อนครับ
สลับกับบอสได้ป่ะคะ